คุณยายแท่ง พรหมแสง เกิดเมื่อวันที่ หก เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่บ้านหาดคำ ตำบลหาดคำ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เป็นบุตรีของคุณพ่อแผลงพลศรีและคุณแม่ทองดีพลศรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวนเจ็ดคน ดังนี้คือ หนึ่ง นายแดงพลศรีถึงแก่กรรมแล้ว สอง คุณยายแท่งพรหมแสงผู้วายชน สาม นายแหวนพลศรีถึงแก่กรรมแล้ว สี่ นายแพงพลศรีถึงแก่กรรมแล้ว ห้า นายแสงพลศรีถึงแก่กรรมแล้ว หก นางสาวเปาะพลศรีถึงแก่กรรมแล้ว และเจ็ด นางปีพลศรีถึงแก่กรรมแล้ว ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านหาดคำ ตำบลหาดคำ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ประกอบอาชีพทำนาทำสวน ประวัติครอบครัว สมรสกับคุณพ่ออุ่นพรหมแสง ใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ที่บ้านหินงม ตำบลหินงม อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย มีบุตรและบุตรีจำนวนเก้าคนดังนี้คือ หนึ่ง นายอดุลพรหมแสง ประกอบอาชีพส่วนตัวที่จังหวัดหนองคาย สอง นางละมุนพรหมแสง ประกอบอาชีพส่วนตัวที่จังหวัดหนองคาย สาม นายไพบูลย์พรหมแสง ประกอบอาชีพส่วนตัวที่จังหวัดหนองคาย สมรสกับ นางตุ่นพรหมแสง สี่ ร้อยตำรวจเอกไกรพลพรหมแสง ข้าราชการบำนาญ อดีตรองสารวัตรป้องกันปราบปรามตำรวจตระเวนชายแดน กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง สมรสกับนางประภัยศรีพรหมแสง ห้า นายบันเทิงพรหมแสง ประกอบอาชีพที่จังหวัดหนองคาย คือรับจ้างขนส่งระหว่างสปป.ลาว สมรสกับนางทัศนีพรหมแสง หก นางนรีรัตน์โคตรดก ผู้จัดการร้านสออาภรณ์ สมรสกับนายบุญศรีโคตรดก เจ็ด นายกิติพรหมแสงถึงแก่กรรมแล้ว สมรสกับนางสุนาพรหมแสง แปด ร้อยตำรวจเอกมนัสชัยพรหมแสง รองสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรหนองหนจังหวัดฉะเชิงเทรา สมรสกับนางบุญนวรรณพรหมแสง พนักงานบริษัทไมโครชิปเทคโนโลยีไทยแลนด์จำกัด จังหวัดฉะเชิงเทรา เก้า นายมาวินพรหมแสง พนักงานบริษัท ซี พี เอฟ เขตประเทศจีน สมรสกับนางนุชรีพรหมแสง
ปริโยสากัลยาณังสาสถัง สัพพยัญชนะเกวะปริปุณณังปริสุ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศล ธรรมา อัพยากตาธรรมาสุขายสัมปโยตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาเทนุปาทานิยาธรรมาอนุปาเทนุปาทานิยาธรรมาอนุปาเทนานุปาทานิยาธรรมาสังกิเรนะสังกิเรสิกาธรรมาอสังกิเรนะสังกิเรสิกายเวทนายสัมปโยตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาเทนุปาทานิยาธรรมาอนุปาเทนุปาทานิยาธรรมาอนุปาเทนานุปาทานิยาธรรมาสังกิเรนะสังกิเรสิกาธรรมาอสังกิเร ทนายสัมปโยตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาเทนุปาทานิยาธรรมาอนุปาเทนุปาทานิยาธร มมาอนุปาทินนานุปาทานิยาธัมมาสังกิเรธสังกิเรสิกาธัมมาอสัง
เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ คุณยายแท่ง พรหมแสง เป็นคุณแม่ที่มีความอดทน ขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพด้วยความวิริยะอุตสาหะ เป็นคุณย่า คุณยาย ที่มีจิตใจดีมีเมตตารักครอบครัว เลี้ยงดูบุตรหลานด้วยความรักความเอาใจใส่เสมอมา ปฏิบัติตนเคร่งครัดในพระพุทธศาสนา ตลอดจนเป็นคนโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ญาติพี่น้อง และเพื่อนบ้านใกล้เคียง ดังนั้นคุณยายจึงเป็นที่รักใคร่ของทุกๆคน ประวัติการเจ็บป่วย ปกติแล้วคุณยายเป็นผู้มีร่างกายแข็งแรงตามสภาพของผู้สูงวัย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่านเริ่มมีภาวะร่างกายเจ็บป่วย และมีโรคประจำตัวคือโรคความดันโลหิตสูง อยู่ในการดูแลของแพทย์และรับยาจากโรงพยาบาลหนองคายและโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์อย่างสม่ำเสมอ คุณยายสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามปกติ ท่ามกลางการดูแลเอาใจใส่จากลูกหลานเป็นอย่างดี จนกระทั่ง เมื่อวันที่ เจ็ด เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา คุณยายมีอาการเหนื่อยหอบ หัวใจเต้นแรงผิดปกติ แต่ท่านยังมีสติสัมปชัญญะดีและครบถ้วน ท่านบอกลูกหลานได้ว่า คุณยายไม่อยากไปโรงพยาบาล อยากอยู่กับลูกหลานที่บ้าน คุณยายอยู่ในอ้อมกอดของลูกหลานอย่างอบอุ่น แต่เนื่องจากท่านมีอายุมากแล้ว สังขารย่อมเสื่อมลงเป็นธรรมดา อาการของคุณยายทรุดลงและหายใจแผ่วลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเวลา สี่นาฬิกาเก้านาที ของวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณยายก็จากไป ด้วยอาการสงบ ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจอาลัยรักของบุตรหลานและญาติมิตรที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่ง รวมสิริอายุได้ แปดสิบแปด ปี สี่ เดือน หนึ่ง วัน กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมใดที่คุณยายแท่ง พรหมแสงได้เคยล่วงเกินท่านผู้ใด เมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ขอให้ทุกท่านจงได้โปรดอโหสิกรรมแก่คุณยายแท่ง พรหมแสงด้วยเถิด
ลูกเก้าคนแม่จนเลี้ยงเพียรด้วยรัก อยู่เป็นหลักเป็นมิ่งขวัญไม่หวั่นไหว เมื่อยามทุกข์เศร้าโศกแม่เข้าใจ ดุจร่มไทรให้วิหกนกพึ่งพา คอยแนะนำพร่ำวอนคอยสอนสั่ง จะนอนนั่งให้เฝ้าฝึกหมั่นศึกษา คอยถามไถ่ให้ใฝ่ดีมีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพ จนวันตาย ชีวิตยายเป็นแบบอย่างให้ลูกหลาน เดินทางถูกถึงฝั่งฝันดังมั่นหมาย บุญคุณนี้จะสถิต ในใจกาย แม้ชีพวายลูกหลานยังผูกพัน ต่อแต่นี้ไม่มีคุณยายแล้ว ดุจดวงแก้วหลุดลอยคอยในฝัน หลานระลึกนึกถึงยายทุกคืนวัน แม้จากกันวันนี้มีในใจ ลูกหลานญาติมาส่งยายในวันนี้ ต่างล้วนมีใจรักมั่นไม่หวั่นไหว ถึงอยู่ห่างแห่งหนตำบลใด ทั้งใกล้ไกลมาส่งให้ยายไปดี ขอกุศลผลบุญลูกหลานสร้าง เป็นพลังส่งยายให้ไปสุขี สู่สวรรค์ชั้นฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร์เถิด ด้วยความรักและอาลัยยิ่งจากลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคนค่ะ